สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสำหรับวันนี้ครับเรามีวัตถุมงคลนะฮะของหลวงปู่มหาศิลานะครับ พุทธาภิเษกนะครับ วันนี้มาเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ พิมพ์แปดเหลี่ยมพิมพ์นิยมนะครับ เป็นรุ่นมหาบารมีนะครับ วัดจัดสร้างนะครับ วัดจัดสร้างเป็นรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อโสธรนะพี่นะฮะผมบอกเลยว่าวันนี้ที่เด็ดแน่นอนชอบถูกใจรายการไหนสามารถเปลี่ยนเข้าได้เลยพี่สำหรับใครต้องการลุ้นนะครับลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับนะสามลุ้น หนึ่งพัน บาทพี่สามลุ้น หนึ่งพัน บาทนะครับมีอยู่สิบกว่าลุ้นนะครับหมดแล้วหมดเลยพี่นะฮะเดี๋ยวเราวันนี้เรามาแกะกันนะครับนะสิบแปดรายการพี่ถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้หรือ ไอ ดี ไลน์นะครับเป็นหมายเลขเดียวกันเลยพี่ชายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายสำหรับวันนี้นะครับมาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งครับเปิดออกมาพี่นะครับ รายการที่หนึ่งครับโอ้โหรายการที่หนึ่งเปิดออกมาพี่มาเป็นรายการนี้เลยครับ เลข code number หนึ่งห้าแปดครับเลข code number หนึ่งห้าแปดเดี๋ยวมาชมมันเนื้ออะไรพี่มาชมกันพี่มันเป็นเนื้ออะไรนะครับ รายการนี้น่าเป็นเนื้อรมดำพี่นะฮะแช่น้ำมันว่านนะครับเนื้อรมดำแช่น้ำมันว่านนะครับพี่ชายครับรายการนี้ขอเปิดราคาเดิมพี่ห้าร้อยบาทครับนะฮะน้องขอเปิดราคาเดิมพี่ห้าร้อยบาทเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยพี่แช่น้ำมันว่านนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชาย นี่ฮะ รายการที่สองพี่มาเปิดพร้อมๆกันครับ รายการที่สองพี่ โอ้โห รายการที่สองนะครับเปิดออกมาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินพี่ขา นะครับเป็นอัปปาก้าซาตินนะพี่จ๋านี่ครับเดี๋ยวมาดูเลข code number พี่มาดูเลข code number กันครับเนี่ยฮะ เลข code number นะครับสองหลักนะครับเดี๋ยวดูเลขกันพี่ โอ้โหเก้าหนึ่งพี่รายการนี้เลข code number เก้าหนึ่งนะพี่จ๋านี่ฮะ เลข code number เก้าหนึ่งนะครับเนี่ย รายการนี้ครับแบ่งปันพี่น้องนะครับนะลงยาเหลืองครับแบ่งปันพี่น้องราคาเบาๆพี่แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับเนื้ออาบาก้านะครับสามเอ้ยสามร้อยห้าสิบพอพี่ อี พี นี้สามร้อยห้าสิบพอครับนะ มาต่อกันพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดออกมาครับ โอ้โห รายการที่สามเปิดออกมาพี่เป็นเลข code number นะครับเลข code number ครับ สามสี่แปดนี่ครับรายการนี้เลข code number สามสี่แปดองค์นี้สามร้อยบาทจัดส่งฟรีพี่ชาย องค์นี้สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ มาเลยต่อพี่ชายรายการถัดไปครับ เป็นรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เปิดมาครับ เนี่ย สักครู่นะพี่ชายนะฮะรายการที่สี่เปิดมาครับ โอ้ยเหนียวเหนียว โอ้โหพี่ รายการที่สี่เปิดมาครับ เนี่ยเป็นเนื้อลมดำลงยาขาวครับ เป็นเนื้อลมดำลงยาขาวพี่เลขค้นเบอร์เก้าห้า เลขค้นเบอร์เก้าห้าพี่รายการนี้เอาแบ่งปันพี่น้องไปครับ แบ่งปันพี่น้องไปครับสามร้อยบาทนะฮะ สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีครับพี่ชายนะครับรายการที่สี่ครับนะ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่ห้าครับ <coughs> โอ้โห รายการนี้องค์ดาราพี่จ๋าเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมลายทองครับองค์ดาราพี่เลข code number นะฮะ เลข code number พี่ เลข code number เจ็ดห้าโอ้โห องค์นี้สวยจัดพี่นะครับเลข code number เจ็ดห้าพี่ โอ้โห องค์นี้ผมขอราคาเดิมพี่ขอห้าร้อยบาทนะครับ รายการนี้ขอราคาเดิมครับวันนี้สี่ร้อยห้าสิบครับนะพิเศษให้สี่ร้อยห้าสิบพี่นะครับรายการที่ห้าครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่หกครับนะฮะ รายการที่หกเปิดออกมาเป็นเนื้อกระไหล่ทองพี่ ชุบน้ำทองคำโอ้โหรายการนี้ชอนทอพี่ชุบน้ำทองคำพี่เลขค้นเบอร์สี่เก้าเลขค้นเบอร์สี่เก้าพี่สวยๆอย่างนี้ครับนะฮะรายการที่หกพี่รายการที่สามร้อยบาทพี่ปิดกันได้เลยนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อสองกษัตริย์พี่ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับ สักครู่นะพี่ชายนะครับรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับเลขค้นเบอร์สี่สามครับโอ้โห รายการนี้สวยจริงนะครับเลขค้นเบอร์สี่สามครับ เนี่ย โอ้ รายการนี้ครับราคาเดิมพี่ชายสี่ร้อยบาทนี่ครับนะฮะสี่ร้อยบาทนี่ครับนะมาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นรายการที่แปดนะครับเป็นเนื้อลมดำลงยาขาวเนื้อทองแดงโบราณนี่ครับเลขคนเบอร์หนึ่งแปดหนึ่งเลขหามเงินหามทองพี่รายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบนะครับรายการนี้น้องขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่แปดนะครับต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับพี่ชาย รายการที่เก้าเปิดออกมาครับโอ้โหเป็นชุบน้ำทองหรือเปล่าพี่ รายการที่มาเป็นชุบน้ำทองหรือเปล่าพี่โอ้ไม่ใช่ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเลข code number หนึ่งแปดหนึ่งหรือเปล่าพี่ สักครู่นะพี่นะฮะผมขอดูแป๊บนึงครับเลข code number หนึ่งแปดหนึ่งจริงด้วยพี่เลขหามเงินหามทองครับรายการนี้ครับนะเลขเลยหามหามเงินทองพี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการนี้สามร้อยบาทพี่ชายลองเลือกดูนะครับต่อมาครับเป็นรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาครับพี่ชายโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับเป็นเนื้อทองแดงผิดไฟลงยาดำพี่มาดูเลข code กันเบอร์ มาดูเลข code number กันพี่นะครับสักครู่นะพี่ชาย เลข code number หูหนึ่งหนึ่งสองพี่ เลข code number หนึ่งหนึ่งสองครับนะฮะเนื้อทองแดงลงยาดำครับรายการที่สามร้อยบาทพี่ชายเอาไปปิดกันได้เลยนะครับมาไปบูชากันได้เลยพี่มาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาม่วงพี่นะครับเลข code number สามหลักนะครับ เลข code number สามหลักพี่ เลข code number หนึ่งหกหนึ่งครับหามเงินหามทองพี่เลข code number หนึ่งหกหนึ่งหามเงินหามทองพี่ชายครับรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยห้าสิบนะฮะพิเศษ อี พี นี้นะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการที่สิบสองครับ องค์ที่สิบสองเปิดออกมาเป็นแบ็คทองครับโอ้โห เปิดออกมาเป็นแบ็คทองโรเดียมนะครับเลข code number หนึ่งเจ็ดนะครับรวมกันได้ไปเลขรวยพี่โอ้โห องค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทพี่ชายนะฮะรายการที่สิบสองครับมาลุยกันต่อไปกันต่อรายการที่สิบสามพี่ชาย รายการที่สามเปิดมาเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาชมพูพี่ เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาชมพูเลข code number นะครับ เลข code number หนึ่งเจ็ดเก้าพี่รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่พิเศษให้เฉพาะ อี พี นี้นะครับนะ มาลุยต่อไปกันต่อพี่ชายรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่ครับเปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อเงินด้วยพี่ โอ้โหองค์นี้สวยจริงนะฮะเนื้อกระไหลเงินลงยาแดงพี่โอ้โห แดงสวยแบบแดงสวยเลยพี่อย่างนั้นเนื้อเงินเลยครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อกระไหลเงิน นะครับเหมือนเนื้อเงินเลยพี่ผิวใสสวยมาก นะครับผิวใสสวยมากครับเลข code number สองหลักครับหมายเลขหกสองครับรวมกันได้แปดโอ้โหเลขรวยด้วยพี่แล้วพี่ดูครับยาแดงขนาดนี้พี่ผมขอสี่ร้อยบาท รายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับนะฮะดูก็สวยดูรู้แล้วพี่ว่าสวยมากรายการนี้นะครับ ต่อมาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดออกมาพี่เป็นรายการพิเศษนะครับลงยาส้มดำนะครับโอ้โหเลขโค้ดเบอร์สี่สี่หนึ่งเลขโค้ดเบอร์สี่สี่หนึ่งพี่รายการนี้เอาไปพี่น้องขอสี่ร้อยบาทพี่ลงยาพิเศษนะครับเนื้อมหาชนวนนะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบหกครับ รายการที่หกเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้ลงยาน้ำเงินนะพี่จ๋าเป็นเนื้อฝาบาทหรือเนื้อกระไหลเงินพี่โอ้โหชุบน้ำทองครับเลขโค้ดเบอร์หกห้านะฮะฝังเพชรด้วยฝังพลอยด้วยพี่นี่ โอ้โห รายการนี้สี่ร้อยบาทพี่นะฝังพลอยด้วยนี่ครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาพี่จ๋าโอ้โหมาคู่ครับรายการนี้มาคู่พี่รายการนี้รับไปเลยพี่เลขโค้ดเบอร์เจ็ดได้เก้าห้าเลขโค้ดเบอร์เก้าห้าพี่เอาไปพี่นะครับเอาไปพี่ นี่ครับฝังพลอยด้วยสี่ร้อยบาทนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการสุดท้ายองค์สุดท้ายของวันนี้พี่ อี พี นี้ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องท่านได้เลยพี่นะฮะ ถูกใจนะยกคู่องค์ไหนพี่ทักมาได้เลยเดี๋ยวพิเศษให้ครับนะหมดแล้วหมดเลยพี่จ๋ารายการนี้เปิดมาเป็นองค์ท้ายพี่โอ้โห แช่น้ำมันว่านครับเป็นเนื้อตะปูเลขโค้ดเบอร์ห้าสามรวมกันได้แปดพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทราคาเดิมพี่จ๋าโอ้โหพี่สุดจัดนะครับแต่หากพี่ชายชอบรายการถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาพี่ขอบคุณจากใจจริงๆครับนะฮะถ้าหากพี่ชอบถูกใจรายการไหนพี่ทักมาได้เลยนะครับนะก็สำหรับลุ้นนะครับลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนอ่าที่เปิดแล้วก็ตามราคาเลยพี่นะฮะแต่ถ้าพี่ๆชอบถูกใจองค์ไหนหรือจะยกคู่องค์ไหนไปด้วยกันเดี๋ยวผมคิดราคาพิเศษให้นะครับทักมาได้เลยพี่ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามน้องมากๆครับขอบคุณครับ